เราหางานอาชีพที่อันตรายที่สุดในโลก และวันนี้เรามาดูว่าคุณนั่นแหละจะกล้าทำอาชีพเหล่านี้หรือเปล่า แล้วก็มาดูว่าผมเองก็จะกล้าไหม และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง mmn channel นะครับ เพราะว่าปีนี้ 2024 เราจะมีคลิปเยอะมาก พร้อมแล้ว ลุย อาชีพแรก Stuntman เขาจะขับรถข้ามตึก โอ้ แล้วเขาโอเคไหม ดูอู้อีกมุมหนึ่งเขาชนเลย แล้วเขารอดไหม โอ้โห เขารอดเลยครับ ลุกออกมา ขาม บ้าเลย เขาวิ่งแบบไม่เจ็บเลย อันนี้บอกเลยผมเองไม่กล้าทำอาชีพนี้ แล้วคุณแหละกล้าไหม เรามาดูสตันท์แมนของจริง อันนี้มาจากจอห์นวิกนะครับ มีบันไดเลื่อน มีทีมกล้อง อู้ มีกล้อง 1 2 ตัว มา เรามาดูมันจะเป็นยังไง 3 2 1 อู้ อู้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย อันนั้นเข้าใจนะ ถ้าตกบันไดไม่กี่ชั้น มันพอได้ แต่นี่คือเขาตีลังกาประมาณ 3 รอบ เอาอีกที่หนึ่งใน slow motion
3, 2, 1, action!
1 2 3 คือบอกเลย มันดูโหดแต่คนเหล่านี้ในอาชีพนี้เขาฝึกมานานนะหลายปี เพื่อเขาสามารถทำให้มันดูเสมือนจริง แต่เขาจะไม่เจ็บมาก ขอเน้นคำว่ามากนะ ยังไงเขาก็เจ็บ <laughs> แต่เขาฝึกมา โอ้ อาชีพนี้อันตรายจริงๆ ก่อนมาดูอาชีพต่อไปอย่าลืมนะครับ วันที่ 20 มกราเดือนนี้เลยครับ อีกไม่กี่วัน เราจัดงาน Idol League ที่เรารวบรวมยูทูบเบอร์ชื่อดังที่สุดในประเทศกับดารานักร้องฮิปฮอปแรปเปอร์คนดังทุกวงการในประเทศไทยมาเตะบอลเพื่อการกุศล ทุกคนสามารถมาที่งานได้นะครับ 20 มกรางานเริ่มบ่าย 3นะครับ อยากจะชวนทุกคนมาเชียร์เราขอบสนามเลยครับ ที่สนาม BG ดูรายละเอียดใต้คลิปสนุกและมันทำเพื่อการกุศล เจอกันที่งานนะครับ Idol League อาชีพต่อไปคือเอายาพิษออกจากงูนะครับ ผมไม่รู้ในภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษคือ snake milker
Assisted in milking the venom of three pit vipers that are frequently encountered in the eastern United States.
โอ้เขาจะเอางูออกมา สิ่งที่ มันต้องจับ ข้อดีคือถ้าจับหลังหัว งูมันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วจากนั้นเขาจะให้มันกัดและให้ยาพิษออกมาหมดเลยครับ มาแล้วจับแล้ว
The copperhead,
อู้
Oh, that was fantastic.
เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
the water moccasin,
Gonna get musked on?
แป๊บนึง
Okay.
and the eastern diamondback rattlesnake.
Whoa!
โอ้นั่นยา พิษมากเลยครับ
That was a serious venom yield right there.
คือเขาจะเอางูมา แล้วมันต้องระวังเพราะงูเหล่านี้คืออันตรายแบบโคตรโคตรอันตรายที่สุดในโลก คนนี้เอางูใหญ่เลยครับ และดูตั้งแต่แรก เหงื่อเต็มหน้า แล้วเขาจะพลาดเราจะเกิดอะไรขึ้น ผมยังไม่เคยดูทั้งวันนี้เหมือนกันนะครับ นี่คือ react สดๆว่าทีมงานหาคลิปให้ โอ้
Oh, went right over the glass.
โอ้ ฟันหนึ่ง เข้าอีกฟันหนึ่งออกข้างๆเขาต้องระวังไม่โดนเลย
Look at that venom and those fangs pumping in.
โอ้ย
2-inch fangs, a big gaboon viper.
อุ้ย
And look at that venom.
ฟันคือเท่านี้เลย
I tell you what, I got the shakes. Look at that.
เฮ้อ โอ้ผมขนลุกมันอาจจะไม่เห็น ผมขนลุกจริงๆครับทุกคนฮะ คนนี้เขาทำไมเอางูออก แต่เขาไม่ได้จับหัวเลย มันกัดนิ้วเลย
Got me twice, three times, shoot.
เขาพูดเลย อ้าวแล้วก็จะให้กัด แขนทำไม
And two more bites. Throbbing sensation, it feels like it's broke. And that
เพื่ออะไรเลย
lasts a pretty long time, usually 2 to 3 days before it goes away.
อ้าว แล้วทำทำไมครับ คือผมรู้บางครั้งเขาจะเอายาพิษของงูหรือของแมงมุมหรือของสัตว์ต่างๆ และเขาจะฉีดเข้าวัวหรือม้า สัตว์ตัวใหญ่ๆที่มันจะไม่มีผลมาก แล้วพอมันเข้าไปในร่างกาย ร่างกายมันจะสร้างภูมิคุ้นไอ้เรื่องอะไรภูมิการป้องกันตัว และเขาสามารถเอาเลือดออกจากสัตว์นั้น และเขาสามารถทำยาแก้พิษ แต่อันนี้เขาให้ ทำกับตัวเองเพื่อ นับเลยนี่คืออาชีพที่ผมไม่มีวันทำเลยครับ อาชีพต่อไปคือ electrician หรือช่างไฟนะครับ
Live 120 volt AC input, and I have my capacitor and diode here, and I'm probing across the diode.
นี่ กำลังจับ กำลังสอน อันนี้เหมือนเขา สอน YouTube มากกว่า
Now if I connect the circuits together,
โอ้ นั่นแหละไฟฟ้ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยครับ คน นี้อีกแล้ว
but much more current, and at the input,
เขาจะทำอะไรรอบนี้
much
อุ้ย <laughs> โอเคแป๊บหนึ่งครั้งแรกที่พลาดพอเข้าใจนี่ครั้งที่สอง แล้วนี่ครั้งที่สาม
And here I have the CD power line.
เขาตั้งใจหรือเปล่า
Both of them are exactly at 120 volt AC.
ไอ้เหี้ย ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าเขาตั้งใจทำเพื่อได้ยอมอยู่แน่ๆเลยเขาเป็น ผมรู้สึกว่าเคยเห็นคนนี้หน้าคุ้นเลยมามีอีกอันหนึ่ง มันต้องระเบิด
Like behind the red light or in a charging lane.
แน่ดู <laughs> ฮาเลยครับแต่บอกเลยอย่าเล่นกับไฟฟ้ามันเป็นอะไรที่อันตรายแต่นี่ฮามาเรามาดูคนที่แบบอาชีพอันตรายจริงๆอีกมุมมองดู4คนเลยครับ แล้วเขาสูงมากอันนี้เขาน่าจะสูงประมาณ 70-100 เมตรได้เลยครับคือตกคือตาย มันเป็นงานที่อันตรายมาก ไม่ใช่แค่อันตรายเพราะความสูงแต่อันตรายเพราะไฟฟ้าด้วย นั่นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสุดยอด เขาอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ และเขาจะอยู่กับสายไฟความแรงสูงมาก ไอ้สายไฟแบบนี้คือในหอใหญ่ๆอันนี้ไม่ใช่อันข้างถนนที่เราจะเห็นข้างถนนตอนที่เราขับรถนะครับทุกคน อันนี้คือ high voltage คืออันตรายอันตรายมาก มาดู ต้องเอาไม้มาจับก่อน พอไม้จับแล้วมันทำให้ร่างกายเรามีไฟฟ้าแบบวิ่งอยู่แล้วเราสามารถจับมือเปล่าได้แต่บอกถ้าเขาไม่ได้มีไม้นั้นจับมือเปล่าปุ้ง ตายเลยไม่เหลือครับ โอ้โห แล้วก็ต้องขึ้นด้วยใช่ไหม โอ้บอกเลย อันนี้ไม่ใช่แค่อันตรายสำหรับคนที่จับแต่คนที่ปีนหอด้วย บ้าเลย มันเป็นอาชีพที่สำคัญมากสำหรับสังคมแต่โคตรอันตรายเลยครับ อ๋อนี่แหละ มันจะเกิดอะไรขึ้น ช่างไฟที่โอ้นี่แหละ แล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อ หวังว่าเขาโอเค คือช่างไฟหรือคนที่ทำงานแบบนี้คือเขาเสี่ยงชีวิตทุกวันเพื่อว่าเราทุกคนสามารถดูคลิปแบบนี้ได้โอ้ หลังจากดูอันนี้ ผมทำอาชีพนี้ไม่ได้ อ๋อ no อันนี้คือคนเล่นอะไรไม่ควรเล่นอ๋อโอ้ โอ้ โอ้แล้วมันอาจจะระเบิดด้วย คือแค่เห็นแบบโอ้ อาชีพต่อไปคนตัดไม้ตัดต้นไม้นะครับ โอ้ภาษาอังกฤษอันนี้คือ lumberjack นะครับหลายคนจะเห็นอันนี้และคิดว่าเขาทำลายป่าไม้แต่จริงๆมันจะมีอาชีพที่เขาต้องตัดต้นไม้เพื่อป้องกันป่าไม่ให้มีไฟไหม้เกินไปหรือถ้ามีไฟไหม้ไปแล้วเขาจะไปตัดต้นไม้ล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ไฟไหม้ไปต่อมันมีหลายเหตุผลที่เขาจะต้องตัดต้นไม้ไม่ใช่แค่ทำให้โลกร้อนแต่บางครั้งมันคือเพื่อความปลอดภัยด้วย โอเคเขากำลังตัดต้นนี้เลยต้นนี้โคตรใหญ่เลย ตัดแล้วตัดแล้วโอ้ต้นนี้คือ หักเป็นครึ่งเลยโอ้แล้วเขาวิ่งหนี อันนั้นน่าจะเป็นต้นที่เก่ามากคือเห็นไหมข้างในมันเสียไปหมดแล้ว ฮู้ นี่โอ้แบบนั้นวิ่งหนีชีวิตเลยถ้านั้นตกทับคือตายเลยครับโอ้โอ้โอ้ ดีที่เขารอดโอเค นี่อยู่ในเมืองโอ้โหต้นนี้สูงมาก จะตัดแล้วจะเป็นยังไง โอเคตกแล้ว เฮ้ยมันตกผิดทางมันตกโอ้โหโอ้ ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้ มันเริ่มตกไปที่คนอื่นแล้วสองคนวิ่งแล้วมันตกระวังสองคนพอดี <gasps> หูยตรงนี้ไม่ใช่อันตรายนะครับมันคือคนที่ตัดไม่ดีแล้วให้คนดูทำไมว้าว โอ้อันตรายมาก สองคนนี้วิ่งออกมา อ่ะ อุ้ย แล้วประเด็นคือเขาวิ่งแบบไม่มอง โอ้ ตกใส่บ้านแน่ตกใส่บ้านแน่ โอ้ โอ้เขาโชคดีมากที่เขาไม่ได้สูงมาก โอ้ต้นนี้คือโคตรใหญ่เลย ตกแล้ว โอ้ แล้วประเด็นคือคนที่ถ่ายคือเหมือนเขาขาม ต้นไม้ตกใส่สระว่ายน้ำมันจะมีวิธีตัด โดยเฉพาะเพื่อให้มันตกในทางนั้นไม่ใช่แค่ตัดมั่วแล้วก็หวังว่ามันจะตกทางที่เราต้องการคือ แป๊บหนึ่งผมไม่ต้องดูคลิปนี้รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น เขาอยู่บนบันไดแล้วเขากำลังตัดต้นไม้แต่ที่บันไดมันพิงก็คือส่วนที่เขากำลังตัดเพราะฉะนั้นถ้าเขาตัด มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมโอ้ สมอง อ๋ออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง โอ้ โอ้ หน้าพังไหมไม่ใช่แค่จมูกโอ้ดูอีกทีหนึ่ง ตกแล้วแล้วมันแดงขึ้นโอ้ นั่นเท่ากับแบบ200-300 กิโลมาต่อยหน้าเลย โอเค โชคดีที่เขาไม่เจ็บแต่โคตรฮาเลยคือกิ่งไม้ตกแล้วมันดึงเขาไปดูอีกทีหนึ่งชอบ ตกแล้ว เท่ โอ้ เขาเกือบตัดมือออกเลยครับดู เขากำลังตกมือเกือบไปโดน ฮู้ อ๋อโอเคก็จะตัดอ๋อมันต้องกลับแจ้ง กลับแน่นอน
Diego, te vas a pedir algo bonito, viejo.
นี่ผมโอ้ยนี่แหละนี่แหละเด้งกลับ
Ay, Dios santo.
และคนที่ถ่ายโอเคโอเคได้อาชีพที่อันตรายแล้วคุณจะกล้าทำอาชีพนี้ไหมอาชีพต่อไปกรุงเทพมีเยอะมากเลยครับทุกเมืองในโลกคือคนเช็ดกระจกของตึกสูง นี่แบบนี้แหละ อ๋อ คือมันต้องมันไว้ใจทั้งชีวิตในเชือกเส้นหนึ่ง แต่เขาน่าจะมีตัวสำรองไหมเพื่อว่าเชือกหนึ่งขาดนี่ความสูงหุ้ย ผมไม่รู้ในไทยเขาได้เงินดีไหมแต่ต่างประเทศที่อเมริกาเขาจะได้เงินดีมากเพราะมันเสี่ยงต่อชีวิต โอ้วันนี้ก็เช็ดกระจกที่พลาด โอ้มันบินไปแล้วแสดงว่าลมแรง โอ้มันมีคนข้างบนด้วยสองคน โอ้มันชนตึก เขาตก โอ้แต่เขามี safety คือ มันมีอุปกรณ์ความปลอดภัย ขอให้เขาไม่ชนตึกหนัก เนี่ยอันนี้อันตรายเลยครับทุกคน โอเคแต่มันช้าลง โอ้ อาชีพนี้ ผมไม่กล้าทำแบบตลอดแต่ถ้าหนึ่งวัน ผมว่าได้นะสักวันหนึ่งอาชีพต่อไปคือ คนฝึกหมา ไม่คนฝึกหมาอันนี้ก็อันตรายเลยครับแต่มันน่าจะอันตรายคนละแบบ แต่เขาใส่ชุดหนาขนาดนี้
Nice dog you have here.
มีหมา เลย
Okay, you wanna come for a walk?
เขาจะขโมย เด็กไหมดูหมามัน
Let's walk around.
ป้องกันเด็กเลย
You think so? You trust him?
โหดู หมาสายตาของหมาคือมัน อย่างมันก็อุ้ย แต่มันตัดทำไมคลิปมันตัดใครหาคลิปให้เราเรียกผมอยากเห็นเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้นี่เขาฝึก ตั้งแต่เด็กเล็กๆ
Absolutely brings my heart up.
เลย
Yes.
โอ้โห
Good.
อันนี้น่ารักอ่ะ สักวันหนึ่งหมานั้นจะขึ้นมาโคตรโหดแต่วันนี้น่ารัก อ่ะ
Oh, good girl.
อาชีพต่อไปคือ อาชีพ extreme แบบนักกีฬาของแต่ละกีฬาที่โหดมาก ผมบอกไปเลย ไม่ต้องดูคือผมไม่กล้าคืออันนี้คือต้องเก่งมากคนแรก จักรยานลงเขาอุ้ย ดูมุม อันนี้คือตกและตายเลยจริงๆเลยครับตกข้างๆโอ้ เอานี่แหละนี่แหละนี่แหละเฮ้ย สุดยอด คนต่อไปเขานั่งคายักแต่ไม่ใช่ในน้ำแบบธรรมดา โอ้เขาไปโคตรเร็วเลย เราจะลงน้ำ อุ้ย โอ้ มันก็ที่ระบายน้ำลงมหาสมุทรเลยลงทะเลเลย แล้วดูดีๆ ตรงนี้ไม้ไผ่ของเขาขาดด้วย โอ้ สุดยอด จักรยานอีกแล้ว ครั้งแรกคือลงภูเขานี่คือลงเมือง โอ้โห อุ้ยเข้าไปเร็วมากแล้วลงบันไดด้วย เมื่อกี้ผมดูอะไร บอกเลยคือจุก น่าจะกระดูกหักเลยทุกอย่างนี่ โอ้และแค่เสียงเขา บอกเลยหลังจากนั้นไม่ได้ลุกน่าจะอีกเป็นอาทิตย์เลย ต่อไปคือสเก็ตบอร์ดนะครับ ลงแล้ว โอ้โห เกือบโดนรถชน สกูตเตอร์เล่นแล้ว โอ้ คลิปนี้ไม่ใช่ โอเคมันก็อาชีพจริงๆ หลายคนจะได้เงินจากการทำแบบนี้ แต่ว่า โหดเลยอาชีพนี้อันตรายจริงๆ พอแล้วสำหรับอาชีพที่อันตราย พวกคุณคิดว่าอันไหนอันตรายที่สุดเขียนคอมเมนต์ข้างล่าง และเราจะเจอกันกับคลิปใหม่ช่อง mmn channel บ๊ายบาย